ผมอิทธิศักดิ์เห็นใจชนนะครับก็เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินธุรกิจอยู่ที่ศรีราชานะครับ ที่ผมสะดุดจริงๆก็คือชื่อเขาครับ ถนอมดีสร้อย ก็คือชื่อบ้านๆดีนะครับ ก็ซื้อหนังสือเขามาอ่านแล้วก็ ได้แนวคิดรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมามันก็มีจุดบกพร่องอยู่ เหมือนตรงนี้มาช่วยเสริมนะครับ ก็รู้สึกประทับใจครับ อาจารย์เป็นคนที่แบบ เป็นกันเอง บ้านๆกันเองกันเองไม่มีการถือเนื้อถือตัวนะครับ แล้วก็ในงานสัมมนาก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกันนะครับ เข้ามาเพื่อมาปรับปรุง มาเพิ่มเติมในสิ่งที่เราขาดอยู่ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไคลแม็กซ์ผมว่าอยู่ตรงที่ ชวนคนรวยด้วยเงินคนอื่น เข้ามาในงานสัมมนาของอาจารย์ถือว่าสุดยอดมากนะครับ เป็นอะไรที่ประทับใจนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือต้องลงมือทำครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำมันไม่มีอะไรสำเร็จ มันก็จะลอยอยู่ในอากาศ เวลาก็จะผ่านไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ลงมือทำมีเป้าหมายที่ดี นะครับ ทุกอย่างสร้างได้ถ้าใจคิดและลงมือทำครับ